ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
คณะนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก ให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกาย แล้วทำให้เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็คือ TH1 TH2 TH17 และก็ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
ผู้สูงอายุมักมีปัญหาสุขภาพของดวงตาที่เสื่อมลงไปตามอายุที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งในปัจจุบัน วัยทำงานและวัยรุ่น มีการใช้คอมพิวเตอร์และ smartphone เป็นเวลานานๆ ทำให้เกิดความเสื่อมของดวงตาเร็วยิ่งขึ้น หลังจากที่APCOได้แนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับถนอมดวงตาได้เพียง 4 สัปดาห์ มีผู้ใช้และพึงพอใจอย่างมาก APCO จึงได้จัดงานเปิดวิสัยทัศน์เพื่อทัศนวิสัยที่ดี มิติใหม่ของการถนอมดวงตา เพื่อให้ผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์และมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ โดยในงานนี้มีผู้ให้ความสนใจและมีผู้อาสาเข้ามาเล่าประสบการณ์ของตนเองเป็นจำนวนมาก เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันค่ะ
เริ่มแรกนะคะเป็นวุ้นในตาเสื่อม ด้านขวาตาข้างขวาก่อนหลายปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ร่วม10 ปีว่าเป็นใยบางๆอยู่บริเวณหางตาแล้วก็ไม่รู้สึกรำคาญอะไร
ค่ะ
เพราะว่าไปหาหมอแล้วเขาบอกไม่มีอันตรายอะไรมันเป็นไปตามอายุแล้วก็การใช้สายตานะคะ
อืมค่ะ
เมื่อไม่กี่เดือนมานี้นะคะประมาณ 2-3 เดือนได้ ก็เริ่มมาเป็นด้านซ้ายตาข้างซ้ายแต่ว่าทีนี้มันมีอาการคือจุดมันชัดมากแล้วก็มีกลุ่มก้อนของ เส้นใยนะคะมันรวมตัวกันแบบค่อนข้างทึบอะแล้วเวลาเรากระพริบตาทุกครั้งนี่เรารู้สึกรำคาญช่วงหลังๆนี้มาเล่นมือถือมาแชทกับเพื่อนเล่นไลน์เพราะว่า early ออกมา
ค่ะ อืม อืมปัจจุบัน สมาร์ทโฟนอ๋อ
ใช่ค่ะก็ เพลินกับไอ้เครื่องพวกนี้นะคะ
โทรศัพท์มือถือพวกไลน์พวกนี้ใช่ไหมคะค่ะ
ใช้นานใช้เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะมันก็คงมีส่วนด้วยนะคะ
อืมค่ะ อืมค่ะ
จากที่ไม่เคยเป็นนะคะมีอาการแสบแล้วก็เคืองตาก่อนรู้สึกมันแห้งๆแล้วก็มีขี้ตาตอนเช้ามันเป็นเกล็ดแข็งๆทุกเช้าแล้วหลังจากนั้นก็มีจุดดำขึ้นมาจะมีแสงแวบๆขึ้นที่หางตา
อืม ค่ะ อื
เราก็ใจไม่ดีละเฮ้ยจะตาบอดหรือเปล่า
ม แสงแวบๆขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ เอ้ยมันจะตาบอดหรือเปล่าวะก็ไปหาหมอนะคะก็บอกว่า
ค่ะคุณหมอว่ายังไงคะ
เป็นวุ้นในตาเสื่อม
คุณหมอก็บอกให้แค่น้ำตาเทียมค่ะ
นะคะ ค่ะ ใช่ ก็แค่นั้นเองประคับประคองมันไป
ค่ะ แล้วคุณหมอบอกว่ามันจะดีขึ้นไหมคะ
ไม่ได้บอกว่าจะดีขึ้นแต่ช่วยให้
แล้วเราก็เอามาหยอด
ตาไม่แห้งไม่เคืองแค่นั้นเองแต่ไอ้จุดพวกนี้ไม่มีทางรักษา
ค่ะ แล้ว
ก็เลยพอด
ยังไงีคะอืม
น้องสาวแฟนเขาก็ส่งคลิปอันนี้มาให้ดูนะคะก็รีบเปิดดูก็เป็นการเล่าประสบการณ์นะคะของการใช้ผลิตภัณฑ์ของ
อืมค่ะ
APCO เนี่ยค่ะ
ค่ะ
งานวิจัยตัวนี้เลยสนใจมากก็เลยฟังจากคุณหมอบรรยายว่าการทำงานของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำงานยังไงมันรักษาได้อย่างไรนะคะก็ดูแล้วมันมีเหตุและผลมากๆ
ค่ะ อืม
ตัดสินใจสั่งมาใช้เลยใช่
ลองใช้ดู
ไม่ต้องหยอดน้ำตาเทียมอ่ะตื่นเช้ามาตาไม่แห้งเลยลื่นแบบสบายไม่ต้องหยอดปกติต้องหยอดแล้ว
อืม ปกติต้องหยอดน้ำตาเทียมอืม
ใช่ค่ะวันหนึ่งประมาณ 3-4 ครั้ง
ค่ะ
คือหาไม่เจออ่ะต้องหาแล้วไอ้จุดกับใยปกติมันลืมตาปุ๊บกับพริบตามันมาตลอดเห็นอยู่ตรงหัวตาเนี่ยค่ะ
จุดๆตลอดอืมค่ะ
แต่ตอนนี้ต้องหาแล้วมันมีเหลือนิดนึงยังจางๆอะค่ะ
ไหม ค่ะแล้วแสงแวบๆอะคะที่เห็น
ใช่ แสงแวบๆนี่
แวบๆค่ะ
พอเพื่อนเขามาทักอะไรเขาพูดถึงเรื่องนี้ว่าแสงแวบๆเฮ้ย เรามาสังเกตตัวเองมัน
ที่มาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆของ APCO ค่ะ
ค่ะ
ปัญหาของตาที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติ นักภูมิคุ้มกันเขาพบว่าเกิดขึ้นจากการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไป ก็คือทางฝรั่งเขาเรียกว่า pro-inflammatory cytokine หลั่งมากเกินไปมันหลั่งมากเกินไปมันทำให้เกิดความเสื่อมนะครับ สารที่หลั่งมากเกินไปก็ interleukin 1 beta interleukin 6 interleukin 17 TNF alpha และ interferon gamma APCO Cap คือนวัตกรรมของวิทยาศาสตร์ของ APCO นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากเสริมประสิทธิภาพของสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองบัวบกและฝรั่ง เรามีการวัดไว้ชัดเจนว่าวันที่ 15 นะครับ ส่วนที่ลดลงไปเนี่ยครับสูตรเหล่านี้ฮะไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ยครับคือสารที่ลดไปเมื่อเปรียบเทียบกับสีชมพู สีชมพูก็คือคนที่กินแคปซูลแป้ง แต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูเข้มของเราก็จะลดลง เหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยกว่าเดิม เพราะฉะนั้น อาการผิดปกติของตา ลดลงด้วย แล้วเมื่อเราพบ มีการวัดแล้วเราก็จะพบว่าหลังจาก 15 วัน ตัวที่ทำให้มีปัญหามากๆคือ TNF alpha ลดลง 93% นะครับ Anti TNF เนี่ยเป็นยาที่เขาพัฒนาใช้สำหรับฉีดเข้าตานี่แหละนะเพื่อไม่ให้มี TNF มันมากเกินไปของเรา 15 วันมันเหลืออยู่แค่ 7% เนี่ย เราก็จะมี สูตรอีกสูตรหนึ่งให้ใช้ควบคู่กันไปก็คือใช้น้ำมังคุดของเราซึ่งเราเรียกว่า APCO Essence นะครับสิ่งที่เรากำลังพูดถึงนะครับ การทดลองของเราในวันที่ 15 วันละซองนี่นะครับวันละซองรับ300 ml นะครับสิ่งที่มันมีมากเกินไปที่เราอยากจะลดลงเนี่ยนะครับพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะฮะ สีน้ำเงินนะครับก็จะลดลงนะครับเช่นเดียวกันนะฮะเห็นว่า TNF alpha interferon gamma interleukin 1 beta interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 ลดลงทั้งนั้นเพราะต้นเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อมลดลงทั้งนั้นเพราะฉะนั้นมันจะทำให้มีความสามารถในการถนอมดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่มาดูตัวสุดท้ายครับอินเตอร์ลูคิน18 เพิ่มขึ้น ขณะที่ ทุกๆสารที่หลั่งจากเม็ดเลือดขาวมันลดลงซึ่งเป็นสารเหล่านี้ทำให้เกิดความเสื่อมแล้วอินเตอร์ลูคิน18 เพิ่มขึ้นมาโอกาสของการถนอมตัวของน้ำมังคุด APCO Essence เนี่ยนะครับ ไอสารสีส้มแถวสีส้มแถวแรกนะครับหลังจากที่ใช้ไป15 วันมันจะมีการลดลง 18% 17% 23% 45% และ 52% สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลั่งเยอะเกินไปในคนที่มีปัญหาตาเสื่อม ตัวที่ ไม่ลด คืออินเตอร์ลูคิน18 เพิ่มขึ้นมา 50% ในวันที่ 15 นะฮะ จากการที่ใช้น้ำมังคุดของเราเราก็จะสามารถถนอมดวงตาไม่ให้สูญเสียการมองเห็นจากอาการจอประสาทเสื่อม ชนิดเปียกได้เพราะมีการเพิ่มอินเตอร์ลูคิน18 ขึ้นมาจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเดิมทีเราจะมีวิธีการรักษาโดยใช้ยิงเลเซอร์เข้าไปที่เส้นเลือดนะครับไม่ให้มันเลือดไหลออกมาตอนระยะหลังก็เนื่องจากว่ามันเป็นวิธีการที่ไม่สะดวกอะนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะพัฒนาวิธีการใหม่ก็คือไปใช้สารอินเตอร์ลูคิน18 ซึ่งเขาก็พบว่าสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเลือดไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วนะครับฉีดเข้าไปในเส้นเลือดก็จะสามารถแก้ไขปัญหาในลักษณะเดียวกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ครับ การเพิ่มถึงอินเตอร์ลูคิน18ด้วยการดื่ม APCO Essence ยิ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและปลอดภัยและประหยัดมากกว่าหลายสิบเท่าแน่นอนก็